สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูว่านสี่ทิศออกดอกค่ะ ว่านสี่ทิศออกดอกแล้ว จะดูอีกต้นหนึ่งอีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้องเบิ่ง นี่ กำลังออกมา อันนี้อีกดอกหนึ่งค่ะ แต่ว่าหัวอันนี้เป็นสีหยังค่ะ ซูมสิคะลูก ซูมสิคะ ซูมได้แค่นี้หรอคะลูก นี่ค่ะ อันนี้สีหยังบ่ฮู้นะคะเด้อ ออกมาแต่ดอกค่ะพี่น้อง หัวแห้งเฮาเก็บไว้แต่ปีที่แล้ว บัดนี้มันก็สิออกดอกช่วงสงกรานต์ค่ะพี่น้อง ถ้าลุ้นกันว่ามันเป็นสีหยัง แต่อันนี้สีชมพูแน่นอน สีชมพูแน่นอนค่ะพี่น้องอันนี้ นี่ แสงเงินแสงทองของเราออกดอกเลี้ยว ออกสวยงามค่ะพี่น้องเนี่ย แสงเงินแสงทองของเราออกดอกแล้วค่ะ ใบสวยงามออกดอกแล้ว ดอกคือกันก็จะดอกบัวเนาะค่ะเนาะ กล้องคอยกับบ่ซูมเลยเดี๋ยวนี้ กล้องถึกๆให้ซูมกับบ่ซูม ไม่เชื่อฟังเลย นี่ค่ะใบงามๆค่ะพี่น้องนี่ดอกก็งาม ออกดอกแล้วค่ะ แสงเงินแสงทองไม้มงคล เดี๋ยวจะพาไปดูดอกอีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้องแต่บ่ฮู้ชื่อดอกค่ะ ออกดอกงามๆถ้าเบิ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ดอกของเขา ดอกงามป่ะพี่น้อง ดอกงามค่ะ ให้ดู ดอกสวยค่ะพี่น้อง เบื้องต้นค่ะ นี่คือต้นของเขา แต่ไม่รู้เด้อว่าต้นอีหยัง บ่ฮู้จัก แต่งามอยู่ค่ะ นี่ดอก งามค่ะพี่น้อง ให้ดูใกล้ๆ ดอกงามค่ะอันนี้ ดอกงามงาม แต่บ่หัวมีเม็ดบ่นะ งามค่ะดอก สวยค่ะพี่น้อง ต้นอันนี้ก็งามค่ะพี่น้อง ย้อยลงมา งามค่ะ ได้ยินเสียงนกเขาค่ะพี่น้อง นกเขางามอ่ะ บางต้นก็บ่ฮู้ชื่อดอกค่ะพี่น้องผู้ใดฮู้ก็บอกแหน่เด้อบ่ฮู้ชื่อดอกถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง งาม งามค่ะเพื่อนๆมันเป็นธรรมชาติดี อันนี้ก็งามค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิเบิ่งเนี่ย มันอยู่สูงค่ะ นี่กำลังสิออกดอกค่ะพี่น้องนี่ กำลังสิออกดอกเบิ่งนี่ดอกมันนี่ นี่ดอกนี่ดอก ดอกค่ะพี่น้องดอก งามงามต้นนี้ก็งามค่ะพี่น้องต้นนี้ก็งาม อันนี้ลูก ต้นนี้ก็งามค่ะพี่น้อง ใบสน ใบสนก็ตกมาใส่เธอ งามค่ะพี่น้องงาม กำลังออกดอก ดอกโค้งนี่ งามแล้วพี่น้องเนาะ พาเพื่อนๆมาดูดอกกล้วยไม้นะคะ สีส้มค่ะพี่น้องสีส้ม สีส้มงามงาม สีส้มงามค่ะพี่น้อง สีสวยดีค่ะ ดอกกล้วยไม้ กล้วยไม้สีส้ม ต้นนี้ก็สวยค่ะพี่น้อง เขาเรียกต้นอีหยังน้อ เพื่อนๆรู้ก็บอกให้เด้อ งามเลยค่ะ งามงาม แต่อันนี้อโกนิมาค่ะเพื่อนๆงามบ่ล่ะ งาม สวยค่ะ อีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่ง ก็ต้นแสงเงินแสงทองเนี่ยโกนิมานี่สวยค่ะพี่น้องเนี่ยนี่ใบนี่แดงทั้งใบนะคะ แต่อันนี้ใบ ด่างๆแดงๆก็สวยค่ะพี่น้องอันนี้สวยอันนี้แดงทั้งใบเลยค่ะเพื่อนๆสวยมาก ไม้มงคลเหมือนกันค่ะเพื่อนๆงามค่ะงามงาม หามาปลูกนะคะเพื่อนๆงามค่ะ สีแดงอโกนิมา เสียงเขาเปิดประตูค่ะพี่น้อง ขอจบคลิปแค่นี้นะคะเด้อเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากมายค่ะ